เคยรู้สึกไหมว่าทำอะไรผิดไป แล้วมันตามหลอกหลอนคุณไปตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะหนีไปไกลแค่ไหน มันก็ยังตามมา เรื่องราวที่เราจะเล่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องผีธรรมดา แต่มันคือความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจ และเงาที่ตามติดอย่างไม่ลดละ กมเลศกับรีนาสองคนหนีจากนรสิงห์ปุระกลับมาสู่แสงสีของเดลี แต่ความมืดมิดในใจมันกลับตามมาด้วย เหมือนเงาที่ไม่อาจแยกจากกมเลศพยายามลืมคืนนั้น คืนที่เขาได้เจอบางสิ่งบางอย่างในป่าลึก กล้องถ่ายรูปของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชีวิตของเขาก็เช่นกัน ความผิดพลาดครั้งเดียว เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลแม้จะอยู่ในเมืองที่วุ่นวาย กมเลศก็ยังรู้สึกถูกจ้องมอง สายตาคู่นั้นที่มองทะลุเข้าไปในจิตใจ รีนาเองก็เปลี่ยนไป เธอหวาดผวาในยามค่ำคืน ฝันร้ายตามหลอกหลอน ทาบเงาสีดำที่ดึงเธอให้กลับไปสู่ป่า คุณเคยฝันร้ายไหม ฝันที่มันสมจริงจนแยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง อะไรคือจินตนาการ สำหรับรีนา ฝันร้ายคือความจริงที่เธอต้องเผชิญ กมเลศรู้ดีว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขาต้องเผชิญหน้ากับความกลัว เผชิญหน้ากับเงาสีดำ ความกลัวที่แท้จริงคือสิ่งที่อยู่ในใจเราเอง เขาตัดสินใจจะกลับไปนรสิงห์ปุระ กลับไปสู่ป่าที่ทุกอย่างเริ่มต้น เขาต้องหาคำตอบและปลดปล่อยรีนาจากฝันร้าย ลองจินตนาการดูสิ คุณจะกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตไหม คุณจะยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักไหม เรื่องราวของกมเลศและรีนาเป็นเรื่องราวของความกลัว ความผิดพลาด และความรักที่ต้องเผชิญหน้ากับเงาที่ตามหลอกหลอน บางครั้งการหนีไม่ใช่ทางออก การเผชิญหน้าต่างหาก